แกงขี้เหล็กนะคะ สวัสดีค่ะ แกงขี้เหล็กบ้านนอก บ้านๆ เฮา เอามาจากร้อยเอ็ดพี่น้อง ใส่บักหอย บักหอยบ้านเฮานั่นน่ะ หอยบ้านเฮา นี่ จิ้มมา บินแล้วมาจากเมืองไทย บักหอยจูบ แต่บ่เอาแนวจูบมา เอาแต่เนื้อมันมานี่ ไปตะวันออกกลาง อ้ายจนแสนจน ดิ้นรน แต่พี่ยังคอย น้องใจลอยจนได้ คอยเป็นกำลังใจ ให้พี่อยู่เสมอ คิดฮอดแต่อยากจะพัก อยากบินข้ามฟ้าไปเจอ แต่ก็เพียงละเมอ เพ้อพันลำพัน คอยแต่คืนแต่วัน อาจจะบินข้ามฟ้าไปเจอ แม่นบ่พี่น้อง เสียงดูดิ <laughs> มา มา มากินข้าวพี่น้อง แกงขี้ใส่หอย แกงขี้เหล็ก บ้านเฮาก็ใส่ภาพยนตร์โค โอ้ ข้อยบ่กินนะคะ ข้อยบ่กินเนื้อ ใส่ขาหมูก็ได้นี่ ขาหมูกำลังต้ม จะเอามาใส่แกงลาว พี่น้อง ตำแตง มากินกันแซ่บๆ พี่น้อง นี่ เอาไปซดน้ำ กินมีประโยชน์พี่น้อง นี่ ของไหว้พระก็มี แซ่บพี่น้อง แซ่บ ขี้เหล็ก ใส่ใบยะนาง หอย หอย ใส่ละหอย นี่หอย หอยจูบ คนแกะเอาแต่หัวมันมาเนี่ย โอ้ย แล้วมันได้เหี่ย พี่น้อง พอ สบายพี่น้อง มา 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 มา